ไป 300 1 2 3ไปครับ
15 35 กองฟ้าบอกพกยาหน่อย
พัฒนาด้วย ไปดินดินไปดินดินเบรกจะของด้วย กับกองฟ้าบอกว่ากันยาน้อยนี่
หยอดที่เราอย่างหยอดมันบ่เดินเลย
ไปบ่ได้
มัน
โตลาควัน โยกไปนะครับพี่น้อง กองฟ้าบอกว่ากันยาน้อย
ที่เป็นน้ำมีขี้เกียจ
มาบังต่อไปมา
มันบ่ขึ้นไปสุดคือสุบังถ้ามันขึ้นไปสุดนี่คือ ได้มันเบา
ติดเด้อติดเด้อ
คือหางมือไงคือหาง
บ่มีกระน้ำที่อ้อมห้องอยู่
อะไรพันเลยครับ
แม่ครับแม่
คือหางมือไง
มาครับต่อไปมา ตาลุงกันหากันแล้วครับ กำลังจะเนี่ยเต้ตัวครับรอบหนึ่งบ้างครับเพชรไทยเงิน70 75ไปไปสามเดือนฟ้าครับพ่อ ราคาเที่ยง30 1 2 3ไปครับไปสามเดือนฟ้า
ไปได้ครับ
มันแม่นไป มันบ่ทันสุกเอามาเฮ็ดก่อนบ่เนาะ
กำลังเกิดบอกว่าว้าวว้าวว้าว
ของก็เป็นแก้ว ลงไปแล้วตัวแล้วแต่สีดินไปนั่น
ติดสูงอยู่
ลุงกันหากันแล้วลุงนั่งครับเก่งหนึ่งครับ56ครับราคา ลุงจะรอเลยเอาเลย
มันบ่ได้ก็ได้ เอาการบ่ตาม มันสั้นกว่ามือนั้นอยู่ดอก มือนั้นต้องคนนี้
เราเวลาครับไปสัน
สารเบิกฟ้าพี่น้องเที่ยง30
ปล่อยเลยละ
ลาคนบางๆพี่น้อง ไป300พี่น้อง
ไปสารเบิกฟ้าครับบังที่2 25 45
พร้อมแล้วครับ1 2 3ไปครับ สามเบิกฟ้า45 45ไป300
ไปได้ครับ
ไปออกเล่นเลยพี่น้องไปไปไป
ไม่เก่าเขามันอยู่โดน
ไปดีละลำตัวนี่นะ
สุดยอดลำตัวครับ
ก็บอกมันนอนนี่แหละ
รวบเลยนี่
เอายอดเขาก็จะแถวๆเลยพี่น้อง ไปสารเบิกฟ้า
ดีแล้ว ใส่บินสูง
บินสูงครับบังนี้
แต่บ่เสียบได้หลาย จะพิเศษยังบางอย่างไรวะ
หลากคนมาก
เนี่ยรู้สึกออกมาก็รู้จักสิ
ครับไพศาลเบิกฟ้าพี่น้อง
น่าจะว่างแล้วครับรอเวลาครับไพศาลเบิกฟ้า25 45ไป300ครับ ไพศาลเบิกฟ้า
ครับเป็นบังไฟอย่าเปลวไฟอยากสีหลากๆคือตัวเจ้าของพ่อสมควรพี่น้อง อย่าง
ซอแท็กเตอร์บางเมินครับ
320พี่น้องสอเทคเตอร์
90
พร้อมแล้ว
ถึง320 ครับซอแท็กเตอร์
1 2 3ไปครับสอเทคเตอร์ปล่อย สอแท็กเตอร์พี่น้อง
บินจำจำ
ของสอแท็กเตอร์ ครับลำตัวนี่จุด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 ขึ้นไปพี่น้องสอแท็กเตอร์
ตามตัวจังหวะแรกผ่านแล้วครับ
บานกระบังตู้แสนเอารถ อ่านน้องเราเรื่องเฮ็ดบังไฟมือขึ้นบาน กับสอแท็กเตอร์ ขึ้นได้ก็จะสลากเงาแล้วล่ะพอเอ้ย เอายอดขอข้อทำงาน นมมาหลายเด้อสอแท็กเตอร์นี่
ไหลออกมาหลายครับโน้มหลายเติบอยู่ครับ
ข้ออยากตา ข้อหางก็เป็นโกงๆเลยพี่น้อง
อ่ะลุนไปครับ สอแท็กเตอร์
ของสอแท็กเตอร์นี่ พี่น้องพดสองพี่น้องขอทางมาเลยเอาหัวครับจำนี่ไว้
ทด สองพี่น้องครับ 20 40ครับ
ครับพดสองพี่น้อง ครับพร้อมแล้วครับนับเร็ว1 2 3ไปครับพดสองพี่น้องปล่อย ครับพดสองพี่น้อง ครับพดสองพี่น้องมีราคา
20 40
40ครับ20 40ไป300
การเดินทางจังหวัดแรกดีครับ
ครับพดสองพี่น้อง
สองพี่น้อง
ครับลำโตก็ถือว่ารอดได้เลยพี่น้องพดสองพี่น้อง ครับลำโตก็ถือว่ารอดได้ โค้งโตลากควนพดสองพี่น้อง ครับติดควนมา เอาเกี่ยวให้จังน้อยเด้อพี่น้องเกี่ยวให้จังน้อยเด้ออาจารย์ต้องไฟครับผมครับเฝ้าล้านพี่น้องเฝ้าล้าน
ไปแล้วครับ
ทีวีครับพร้อมแล้ว
หัวท่อง300บวก
อย่าบอกคุณจะไป
ลาก 300 CV ครับหัวท่องครับ
1 2 3เลยครับหัวทองปล่อย
ขนาดนา3ครับบังไฟหมื่น
ของหัวทองพี่น้อง ของไฟเมือง
โอ้ยลำตัว สุดยอดเลย
รุ่นไทยรอบครับ
สุดยอดการเดินทางครับหัวทอง
พระอาจารย์อันครับ60 70 ราคา
300 ลาก310วิ
อีกหนึ่งบ้างครับคนคุยใหญ่ครับ 60 65ครับ
บังไฟหมื่นขนาดนา 3ครับ
สองบังสองหางเด้อรุ่นกันรอบรอกันความใจเย็น
ปวดสูงแห้ง
ครับมึงอยู่บนนี่ราคา ในราคา70 75ก็ปกติ โอเคครับ70 75ครับของอยู่บน
ไม่ไร
เบิกไปเลยพี่น้องนอนกันเริ่มแบบก็งอเลยพี่น้อง ตามหลังกันไปบังไฟมือพี่น้องคือของ หัวทอง
สักดินสักงอไปตลอด
ไปนี้แกก็อยากลงมาหลายข้อก็อยากใส่อยู่พี่น้องของหัวทอง
ข้อสาครับเปิดสา เดินระดับความเบา
ไปพร้อมครับนับเลย
นครทหารครับ 95 ลาก
1 2 3 ไปครับแล้วก็ตาให้
300ครับ ไฟหมื่นหน้า3เอิดเติมตึงแล้ว
เดี๋ยวเราหัวทองก็มาตามบังไฟพี่น้อง พอไหวพี่น้องกับหัวทองครับหนักเลย กับพอไหวพี่น้อง ไปจริงๆแล้วพี่น้องของ นครทาไหไปจริงๆพี่น้องบังไฟหมื่น กราบลงเลยพี่น้องของหัวทองลงเวลา260 วินาที อยู่ในกลุ่มคนและพี่น้องของพระอาจารย์นั้น ก็ยังมาอยู่พี่น้องเดี๋ยวไปทางไกลวัดตรงพระอาจารย์นั้นพี่น้อง หลักลากคนมาของ นครทาไหพี่น้องหลักลากคนมา มาบ้างต่อไปมา ยังบ่ทันมีบางพร้อมครับหัวตะบ้างพุทธตก สามบางสามหางอยู่บนฐาน ไปสามเหลืองฟ้าพี่น้อง
ไพศาลเบิกฟ้าครับ
1 2 3ไปครับไปสามเหลืองฟ้า
10 40
ไปสามเหลืองฟ้า
ไปได้เฉย
เมื่อวานผ่านทั้งสองบัง
แล้วสิไหลบ่ขยันแต่มันไหลไฟ
สารเบิกฟ้า หลวงปู่สำลุยกับเบิ้งกับเบิ้งเลยพี่น้อง50 55ราคา200ผ่าน กับเบิ้งไปก็ยังพอได้ลุ้นกันพี่น้องไกลๆรถต่อไกล
โอ้นี่ของไฟ
ไปสารเบิกฟ้า
โอ้ได้70ได้ 70ได้ 70แล้วพี่
ตัวลาคนมาไปสารเบิกฟ้า
นี่มัน20แล้วแม่ก่อนสิว่า พาไปได้
สารนครบางบาน
ได้70แม่ได้70สร้างกินเลยสร้าง
สาวพักเลยพี่น้องหลวงปู่สำลุย
นั่นเด้อยู่กลางป่าขาวนั่นลงมาใต้ป่าขาวน่ะ
มันก็หลาไปไกลไปอยู่ที่ข้างพี่น้องก็คือมาเฮา
เวลาครับไพศาลท่อ3
30ผ่านไป
คิดราคา
ขนาดไฟขึ้นไปแล้วสิไล่
สพนิมนต์ครับ10 30ครับปลาย3
สร้างหอย
ไปครับ โอ้ยพี่น้อง
ไปได้ปะ
มันเป็นนาที่ใช้ของมันเกี่ย
เอาเมฆครับ จะมาแล้วออกไป ได้ดีครับ
เอาลงหาต่อครับเดี๋ยวสีเดียวจะเข้ามาแล้วครับไฟร้อนๆนะพี่น้องของ
แล้วก็เข้าเมฆเรียบร้อย
ครับใส่เดียวพี่น้องมันกำลังไฟร้อนๆเด้อ
เอาเดินกันไปครับ
เอาสีฟ้าแล้วพี่น้องของสพพิมล
สอพรพิมล ขนาดหนา3 10 30
ตอนนี้ก็ไป 300
น้องสุภัตตาขนาดหนา3ครับไฟหมื่น90หลัก300ครับน้องสุภัตตา
มาบ้างต่อไปมาขนาด3อยู่ครับเก็บตก90 ลาก300ถอยเด้อ90 ลาก 3 พี่น้องคือของ
5 60 มา 5 60
น้องสุภัตตา
260 มัน
นะครับคุณใต้1 2 3ปล่อยครับ
โอ้ยพี่จัน
น้องสุภัตตาพี่น้อง
ต้อมได้ปะ
เนี่ยตีนอน
เรียบร้อยบ่
ใช่
20 วิ20 วิ
ของ น้องสุภัตตาไปที่เหนือพี่น้องเป็นเจ้าของ
หางขาดปะ
20 วิ20 วิ
น้องสุภัตตาเนี่ย93เที่ยงกันบ่ ครับผม90 ลาก300ครับ90 ลาก3เที่ยง
20 วิเอาหางไว้น้ำมัน
น้องสุภัตตา โอ้ยคนนี้ผมเครียดเลยเนาะ โอ้ยจะเสียพี่น้องของ รับสาวผู้ทอดลงมาเวลา385 วินาที
ไปเอานาเข้าบ้านเข้าบ้านบัดนี้
มาบังคับไปสีมาพี่น้องขอทางเลยขอทักเตอร์
ซอแท็กเตอร์กันขนาดหนา3ครับราคา300แผลเดียวครับ
ปล่อยครับ ครับก็ยังมาอยู่เนาะลาพุ่ง
ไปได้เสยไปวะ
เหินฟ้าได้หัวลุกเวลา
ไปได้วะ
250 วินาที
ปวด
หน่อยก็หลายก็เริ่มดีแล้วพี่น้องมันก็เริ่มกลางน้ำหมดแล้วพี่น้องของครับลูกเมืองคำ ยังมาอยู่พี่น้อง ครับลูกเมืองคำเดี๋ยวจะเฝ้ารอก่อนใจเย็น ครับก็ยังมาอยู่พี่น้องของลูกเมืองคำ
เปิดวะเปิดได้วะ
95 ผ่านแล้วพี่น้อง
เออ
ของลูกเมืองคำ
เฮ้ย
มาอยู่พี่น้อง ครับของลูกเมืองคำพี่น้อง ครับพวกเราของหางนี่บ่มีของตีพี่น้อง เฮ้ย
เดี๋ยวแล้วครับซอแท็กเตอร์
ของลูกเมืองคำยังรอเวลา310 วินาที ลากวนมาที่พี่น้องผู้ของ
ซอแท็กเตอร์ขนาดหนา 3 ครับ
สอเตอร์ราคา 3เที่ยง
3เที่ยงครับ
ลากวนบางๆหางก็เริ่มว่าง
มากแล้วครับ ฟ้าหลังฝนครับ30 50ขนาดหนา3ครับไฟหมื่นครับ
50ฟ้าหลังฝน เอาละครับมาเอาเลย1 2 3ตัวครับสามผมปล่อย มาเสียราคาของฟ้าหลังฝนนี่เนาะ หน่อยเพราะหลายแต่ใกล้ๆพี่น้องของเทวดาเลยพี่น้องหน่อยเพราะหลายแต่ใกล้
ออกโนมครับ
ยกไกลพี่น้องสิลงอาบน้ำนี่ละ แต่รุ่นนี้เรื่องของเทวดานี่ รุ่นกันทากันแล้วครับตั้งต่อไป สุดคุณครับสุดคุณ50ราคา
75 นี่เป็นตาเจ้า นี่รอดลงมางาใหญ่เล็กน้อยรัดออกไปอยู่ค่ะ
โอ้โยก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 อย่าโยกอย่าโยกแอดเทวดา อย่าโยกอย่าโยก เอาโยกพี่น้อง มาล่างเสียงหลายด้วย เป็นพี่น้องของครับแอดเทวดามันก็ไม่ได้270วินาที มาล่างเอียงหัวลงพี่น้องแอดเทวดา
500
หัวท่องครับ 9เสียบลาก300ขนาดหนา3ไฟเหมือนครับ
ขาดทุนเป็นพี่น้องเวลา315วินาทีไม่เกิน อารมณ์ทางโลกต่อไปครับ 50พันไปพี่น้องของ เจวันพี่น้องราคา80 85พี่น้องของเจวัน พอชนะครับพอเคยขอนแก่น55 60ราคา ลูกกันรอเลยพี่น้อง55 60อวัชระพอไปพร้อมครับอยู่ไหนเอ่ย พร้อมแล้วครับพร้อมเลย1 2 3ปล่อยครับอวัชระปล่อย ของ ครับเจวันพี่น้องหามันกินกันก็หลายพี่น้องเจวัน85พันแล้ว